MG Extender ครับ MG Extender คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ครับลูกค้าครับ ได้รถปีใหม่พร้อมใช้งานในราคาผ่อนค่างวด ห้าพัน บาท นี่ครับ เป็นไงครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ คุณภาพมาตรฐานนะครับ รถปีใหม่ๆนะครับ ออปชั่นทุกอย่างก็ใหม่นะครับ เห็นไหม แต่ท่านนะครับ สบายใจในเรื่องของค่างวดนะ รถกระบะผ่อนค่างวด ห้าพัน นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ก็ต้องแนะนำคันนี้เลยครับนะ MG Extender คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ ใช้เงินในการออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับลูกค้าครับ ดูแลค่าใช้จ่ายจัดโอนภาษีพรบประกันภัยรถยนต์นะครับ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยเซนี่ เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมรถสวยๆครับ ในรถปีใหม่ๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำ MG Extender นะครับ พร้อมใช้งานแบบนี้ในผ่อนค่างวดสบายๆครับ รถกระบะนะครับ ผ่อนค่างวด ห้าพัน นี่ถือว่าผ่อนถูกมากนะครับ ส่วนมากรถกระบะผ่อนจะผ่อนประมาณ หกพัน ขึ้น เจ็ดพัน นะครับนะ แล้วถ้าเป็นแบรนด์หลักนะครับ จะได้รถปีลึกๆด้วยนะ แต่คันนี้ครับเป็นรถปีใหม่นะ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์นะครับ นี่ดูแบบจริงๆนะครับ
Okay, let's go.
นี่เห็นไหมไมล์เก้าหมื่นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ ครับ ผ่านการใช้งานมา สี่ ปี อัตราการใช้ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่านะครับหมื่นกว่า สองหมื่น นะ สองหมื่น ต่อปีนะครับพี่ ซึ่ง สองหมื่น ต่อปีแล้วหารค่าเฉลี่ยต่อวันตกอยู่ประมาณวันละ สี่สิบห้าสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ ปกติเลยครับนะ อันนี้วิ่งวันละ ห้าสิบเลยถือว่าน้อยมากนะครับพี่นะ ได้รถดีรถสวยแน่นอนครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ พี่ก็จะได้ออปชั่นที่มันเป็นใหม่ๆนะครับ ออปชั่นของปีรถปี สองพันยี่สิบ มีอะไรบ้างนี่ครับ หน้าจอนะครับ โคตรใหญ่ครับ นี่ครับ ดูฝ่ามือผมครับ นี่นะ อันนี้ท่านจะได้หน้าจอแบบนี้นะครับ นี่ MG ของเขาก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ สีขาวไปแล้ว มาแนะนำสีดำอีกหนึ่งคันครับสำหรับคันนี้
Okay, let's go.
MG Extender ปี ยี่สิบ เหมือนกันครับพี่นะ เป็นสีดำนะ ผ่อนค่างวด ห้าพัน เช่นกันพี่ MG Extender สีดำแบบนี้ สวยๆ ไปใช้งานนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ เช่นกันครับ เป็นสีดำนะ นี่ ให้ดูความสวยสดงดงามของเขานะครับ คันนี้ก็เช่นกันครับ คอนโซลเดิมนะครับ คอนโซลสีดำ เบาะหนังสีดำนะครับ คันนี้เป็นกุญแจ push start นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ ผ่อนค่างวด ห้าพัน เช่นกันนะครับ อ่า มีระบบ iSmart นะครับ สั่งการด้วยเสียงนะ Hello MG นะครับ นี่ถ้าใครอยากคุยกับ MG นะครับ นี่ คันนี้สามารถคุยกับ MG ได้ครับ ขับคนเดียวไม่มีเหงาครับ สามารถคุยกับ MG ได้ด้วยนะครับ โอ้ คันนี้ฝาครอบเครื่องไปไหนวะ อ่า คันนี้นะ ไม่มีฝาครอบเครื่อง เดี๋ยวจัดการเรื่องฝาครอบเครื่องให้นะครับ นี่ แต่ก็ดีครับ เราก็จะได้ดูนะครับว่ารูปลักษณะโครงสร้างของเครื่องยนต์มีการดัดแปลงสภาพ หรือว่าการซ่อมห้องเครื่อง โอเวอร์ฮอลเครื่องห้องเครื่องมาไหมนะครับ อันนี้ครับสังเกตดูนะครับ จากเม็ดแต้มสีทุกอย่างนะครับ เป็นค่าเดิมจากโรงงานครับคานหน้าเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมนี่เห็นไหมแผ่นสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ นี่ที่ออกมาจากโรงงานก็ยังเดิมครับ ทุกอย่างเดิมพี่นะ มีสีขาวกับสีดำนะครับ ให้พี่เลือกเห็นนะครับนี่